สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิตพลเดชวิสัยครับ ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดก็กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งหลังจากหายไปนาน นานมากๆเลยทีเดียวผมติดตามทนายคนนี้มาตั้งนานแล้วนะเป็นสิบสิบปีแล้วตอนนั้นเขาใส่เสื้อยืดคอกลม แล้วก็มี เขียนสกรีนเกี่ยวกับชมรมอะไรของเขานี่แหละใส่กางเกงยีนใส่รองเท้าผ้าใบ แล้วก็ไปให้ความรู้ไปเป็นวิทยากรให้กับเด็กๆเยาวชนน่ะผมดูแล้วแม่งโคตรเท่เลย เท่ชิบหายเลย เฮ้ยทนายอะไรวะปกติเราเห็นจะทนายใส่สูทผูกไทอันนี้ใส่เสื้อยืดคอกลม แล้วก็ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย แล้วก็ดัง ดังอยู่แล้วแล้วก็มาแจ้งเกิดในกรณีของลุงพลแห่งบ้านกกอก แล้วมีปัญหากัน จนถอนตัวไม่ได้เป็นทนายความ แต่จริงๆทนายตั้มก็ดังในคดีของหวย30 ล้านน่ะ ไม่รู้ลุงพลกับหวย30 ล้านหมวดจรูญครูปรีชาอันไหนก่อนกันไม่รู้ แต่ทนายตั้มดังสุดๆและที่ดังมากไปกว่านั้นก็คือชนะคดี ทนายตั้มอยู่ข้างหมวดจรูญแล้วก็ชนะครูปรีชาก็แพ้ไป นั่นแหละครับสุดๆเลย ดังสุดๆแล้วก็เพิ่งมีเรื่อง กับครูปรีชาอีกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้ พอเขาดัง ก็จะมีทนายคนไหนที่ไปออกรายการ นักร้องหลังกำแพงอ่ะมีคนไหนวะ นี่ทนายตั้มแกอยู่ในวง แวดวงไฮโซอ่ะ บันเทิงเริงรมไฮโซ แล้วก็ใส่สินค้าแบรนด์เนมเสื้อผ้าหน้าผม รองเท้าคือหัวจดตีนน่ะ แบรนด์เนมทั้งนั้นชุดหนึ่งก็คือถ้าอุ้ม ทนายตั้มไปนะ ไม่ต้องไปฆ่านะอุ้มไปแก้ผ้าก็จะได้เงิน ไปขายไอ้เสื้อผ้า รองเท้าพวกนี้ก็ได้เป็นแสนเลยทีเดียวนะครับ ก็มาเล่นเกินเบอร์ไปเจอกับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ เท่านั้นแหละหงายท้องเลย หงายท้องหล่นมาหวบหวบหวบแล้วก็ไปเจอคดี พนันออนไลน์มินนี่ เจ้าแม่ พันเว็บ ไปร้องเพลงคาราโอเกะกับบิ๊กโจ๊ก ทนายตั้มเป็นคนถ่ายคลิป ก็ทำให้บิ๊กโจ๊ก สวยไปด้วย ครับผม แล้วก็หายไปพักหนึ่งแต่ก็ไม่ดีคดีความอะไรนะ มีคนแจ้งความทนายตั้ม คดียังไม่ถึงสิ้นสุดมั้งแต่ไม่ได้คดีใหญ่โตอะไรแล้วก็ทนายตั้มก็แจ้งความ คนที่แจ้งความก็แจ้งกันไปกันมา ก็ไม่มีอะไรแต่ตอนนี้ทนายตั้มออกมาอีกแล้วเวลาออกมาแต่ละครั้งชอบมีถ้าเป็นภาษาธรรมะ ก็จะเป็นปริศนาธรรมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ปริศนาธรรมก็จะมีอักษรย่อมีนู่นนี่นู่นแล้วก็พอหลังจากทนายตั้มเปิด แล้วเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปมันก็ส่วนมากก็เป็นเรื่องจริงว่ะ เอาจริงๆนะ ตอนนี้ก็มาอีกแล้ว ในเพจ Facebook ของทนายตั้ม บอกว่าผมได้รับข้อมูลชุดหนึ่ง ที่เรียกว่าเร้าใจมากๆ ถ้าเปิดไปครอบครัวเดือดร้อนแน่ๆแต่ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยจะเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองที่สุด และมีตำรวจอีกหลายนายโดยเฉพาะตัวเป้งๆระดับนายพล จะได้รับผลกระทบแบบสะเทือนถึงดวงดาว คำถามคือทุกคนคิดว่าผมควรแลกไหมครับ หรืออยู่เงียบๆดีกว่าขอประเดิมด้วยภาพเงินส่วยใครจ่ายให้ใครอยากรู้กันไหมครับคือเก็บโพสต์มีเงินเป็นปึกๆเหมือนกับพวก แชร์โลกลูกโซ่เขาทำกันเขาชอบเอาเงินมากองแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลนะ แล้วก็ ต่อมานะอยากโพสต์ไปแล้วก็ยังมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ ทุกคนเห็นควรให้เปิดเผยเพื่อให้สังคมได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ขอเวลาพาลูกเมียไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อน ภายในอาทิตย์นี้พบกันและประชาชนทุกคนจะได้เห็นความโสมมของตำรวจไทยพร้อมกันทั้งประเทศครับ อ้าวถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วไม่เปิดไม่ได้เลยนะเว้ยทนายตั้มไม่เปิดหมาเลยนะ จะบอกให้คือไม่ใช่ว่าออกมาเปิดประเด็นแบบนี้แล้วให้คนที่ อยู่ในข่าวนั้น ไปเกียร์เสียไปไก่เกลียแล้วก็จบกันไปอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยทนายตั้ม ไม่ได้อย่าทำเด็ดขาด คือเกิดมาเป็นคนแล้วนะยิ่งทนายตั้มบอกว่าถ้าเปิดเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ กับชาติบ้านเมืองที่สุดโอ้ท่านรีบเปิดไปเลย ตายก็ต้องยอมวะ ถ้ามีอะไรดีๆแล้วเปิดแล้วประเทศชาติได้ประโยชน์อ่ะตายก็ต้องยอมเอาจริงๆ พาลูกเมียไปอยู่ในที่ปลอดภัยไปอยู่ไหนวะ ไปอยู่ไหนดีวะที่ปลอดภัย ไปอยู่สวิตไหม หรือไปอยู่ไหนดีวะเอ้ยเดี๋ยวนี้มันฆ่าแกงกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทนายตั้มออกมาเปิดอย่างนี้นะผมว่า ยังไม่ถึงวันที่แถลงหรอก โดนเก็บซะก่อนถ้าบ้านเมืองมันเป็นอย่างที่ทนายตั้มกลัวนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วนะคนเรามันก็รักชาติรักแผ่นดินกัน เยอะแยะมากมายก็ดีนะเป็นสิ่งที่ดี จริง ดีมากๆเลย ตอนแรกผมจะพูดถึงทนายตั้มตอนที่ออก มา เยาะเย้ยถากถางครูปรีชา อันนั้นไม่ควรนะไม่ควรทนายตั้มอย่าไปทำคือเราชนะไงพอคดีสิ้นสุดที่หมวดจรูญน่ะเขาฟ้องครูปรีชาฟ้องที่หลังนะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้ และครูปรีชาผิดนะศาลตัดสินว่าผิด ทนายตั้มก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในศาลก็คือเวลาตัดสินว่าผิดแล้วก็จะโดนล็อกตัวใส่กุญแจมือไปอยู่ใต้ถุนศาลรอประกันตัว ทนายตั้มบอกถ้าประกันไม่ได้นะ ไอ้หัวล้านน่ะที่ไปปลูกผมมาต้องโดนโกนหมดเลยนะเงี้ยอันนี้มันเป็นการเยาะเย้ยถากถางเขามันไม่ดี ไม่ดีนะครับ ไม่ดีจริงๆคนเป็นทนายอ่ะอย่าไปพูดจาแบบนี้หมวดจรูญเขาพูดไป แต่เราเป็นทนายเราไม่ควรพูด จริงๆคนเขาระวังกระแสจะตีกลับนะ คนเขาแพ้ไง แพ้แล้วไปเยาะเย้ยเขามันไม่ควร ใช่ป่ะมันไม่เป็นสิ่งที่ดีหรอก ไอ้เรื่องแบบนี้เราเป็นทนายอ่ะมันก็มีแพ้มีชนะหรือเปล่าวะ แล้วเกิดว่าถ้าฝ่ายของเราแพ้แล้วฝ่ายตรงข้ามทนายฝ่ายตรงข้ามมาถากถาง ลูกความเราอ่ะเราจะโมโหหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ไปทำอย่างนั้นไม่ดี เอาจริงๆไม่ดีนะแต่ครั้งนี้ก็ขอให้เปิดเลย เปิดมาไม่ใช่เป็นบิ๊กโจ๊กนะเว้ย บอกนายพลน่ะบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าวะ คงไม่ใช่นะหรือจะเป็นคู่อาฆาต คู่ที่มีคดีกับบิ๊กโจ๊กออกมาทำเพื่อบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าทนายตั้ม ถ้าออกมาทำเพื่อบิ๊กโจ๊กไม่มีอะไรผิดนะคือคนเป็นพรรคพวกกันคนเป็นเพื่อนฝูงกัน ก็ต้องช่วยกันก็ถูกต้องแล้วแต่ขอให้ข้อมูลเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นข้อมูล ไม่ได้มโน ใช่ไหม อย่างนั้นก็โอเคก็ไม่ว่ากัน นะ อย่างนี้มันก็จะเสียหายนะถ้าไม่เปิดนะมันจะเสียหายทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย เพราะ คอมเมนต์บอกว่า ภายในอาทิตย์นี้พบกัน แล้วประชาชนทุกคนจะได้เห็นความโสมมของตำรวจไทยพร้อมกันทั้งประเทศครับ ความโสมมของตำรวจไทยตำรวจไทยคือใครครับตำรวจไทย 2-3 แสนคนเหรอหรือตำรวจไทยบางคนที่เป็นนายพล นะคือความโสมมของตำรวจไทยพร้อมกันทั้งประเทศคือว่าต้องขยายความคำว่าตำรวจไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นคนดีๆ ดาบตำรวจเพื่อนผมเนี่ยทำงานมาหามรุ่มหามค่ำ ไม่ได้ คอร์รัปชันส้นตีนส้นมืออะไรเลยเพราะอยู่เป็นตำรวจแบตำรวจแดตำรวจแดตำรวจอะไรเนี่ยเป็นตำรวจที่ไปเป็นวิทยากร สอนเด็กอันเนี้ยไม่มีตังค์ก็ได้เบี้ยเลี้ยงอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเป็นตำรวจดีเขาคงไม่โสมมหรอกมั้ง ใช่ปะ คือตำรวจความโสมมของตำรวจไทยอ่ะ ไอ้ต้องบอกว่าพวกไหนกลุ่มไหนคือถ้าบอกไปทั้งหมดก็ไม่ได้เรื่องนะทนายตั้มจะมีปัญหาจะมีเรื่องกับตำรวจไทยทั้งประเทศ เอาจริงๆบางครั้ง เราต้องมีวงเล็บบ้างการเหมาพวกมันไม่โอเค ใช่ป่ะอย่างบอกเอ้ยไอ้พวกพิษโลกอ้าวไอ้ชิปหายพวกพิษโลก คนพิษโลกมี 6-7 แสนคนไอ้พวกพิษโลก มึงหาเรื่องไอ้พวกพิษโลกแล้วมึงต้องบอกไอ้นี่ที่อยู่พิษโลกไอ้นั่นที่อยู่พิษโลกอะไรทำนองนี้ไอ้เข้าใจไหม โอเคแต่นี้ก็ดี ก็ออกมาครับ ออกมาก็ดีถ้ามีความลับมีอะไรก็ออกมา ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ก็เป็นประโยชน์จริงๆ สำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะต้องยุบถ้าเกิดทนายตั้ม ออกมา แฉ เพราะตอนนี้ก็มีหลายคนออกมาแฉตำรวจ แต่ก็ไม่เห็นทำอะไรตำรวจได้สักคนไอ้ที่แม่งแฉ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 กันน่ะมีหลักฐานนู่นหลักฐานนี่หลักฐานส้นตีนส้นมืออะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็ไม่เห็นแม่งตำรวจ โดนลงโทษ ที่แฉเลยส่วนมากโดนลงโทษเพราะเรื่องอื่น ผมจะบอกให้ตำรวจกับตำรวจเขาไม่ฆ่ากันหรอกครับ ไม่ฆ่ากันหรอก และยิ่งมีคนอื่น เขี่ยบอลมาเนี่ย เขาไม่ไปหลงไปทำตาม ไอ้ที่เขี่ยบอลหรอก เขาไม่เป็นเครื่องมือให้ใครหรอกเดี๋ยวเขาจัดการของเขากันเอง นะ แล้วคนที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสินครับ เวลาพูดจาอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ไปด่าตำรวจตำรวจตำรวจน่ะ เดี๋ยวโคตรเง่าสักหลาดมึงโดนกระทืบ มึงจะไปแจ้งความใครวะ บ้านแม่งโดนขโมยของเนี่ย มึงจะไปแจ้งความใครวะ ขับรถมาดีๆโดนคนชนตูดเนี่ยมึงจะไปแจ้งความใครวะ ถ้าไม่ได้ไปแจ้งความตำรวจอ่ะมึงจะไปแจ้งความกับนักข่าวอ่ะ ไม่ใช่นะอย่ามั่วนะแล้วก็อย่า เหมารวมนะ ตำรวจดีมีตำรวจเลวมี นักการเมืองดีมีนักการเมืองเลวมี ทนายดีมีทนายเลวมีอย่าไปเหมา จะบอกให้นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับ ซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตรวบรวมเรื่องราวสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมพิธีการต่างๆไว้290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดติดต่อผมเฟซดร.กิจพลเดชวิสัย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน พระนางพญาสยาม จะปลุกเสกวันที่30มีนาคมนี้วาระ4แล้วก็องค์พญาครุฑ จะปลุกเสก30มีนาคมนี้เช่นกันสั่งจองได้290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสระพลเช่นเดียวกันถ้าดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง ดูโฆษณาด้วยไม่ถึง1นาทีแล้วก็ช่วยซื้อของผมด้วย เพื่อเป็นรายได้กับคนบ้านๆที่ผลิตของให้ผม และส่วนหนึ่งก็เป็น ค่าดำเนินการค่าใช้จ่ายของผมในการจะไปฟังศาลพิพากษาในวันที่9พฤษภาคมคดีของอาชญะ ที่เขาแจ้งความจับผม วันที่9เมษารู้เรื่อง ไม่ใช่9เมษาเดี๋ยวว่า9พฤษภารู้เรื่อง นะ9พฤษภา แล้วเขาก็เรียกร้องเงินผม300,000 บาททำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ว่ากันไปแพ้ก็คือแพ้ แพ้ก็ยอมรับโดยดี ให้ไปขอโทษมันนะไม่ขอโทษโดยเด็ดขาดถ้าศาลไม่สั่งนะ กูยอมติดคุกมากจะไปขอโทษมันอัจฉริยะ นะครับผมวันนี้ขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้